ขอกราบสวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมช่องปั๊บที่สองนะครับ ที่ห่างหายกันไปนานมาก วันนี้เราจะมาเล่นเกม ที่พอเล่นได้เหมือนเดิมนะ เพราะว่า หลายเกมที่ผมเล่นไม่ได้นะครับ อืม คิดว่าเกมที่ผมพอจะเล่นได้ อืม <laughs> ไม่รู้สิทุกคน เกมอะไรที่ผมพอจะเล่นได้บ้างเนี่ย โหฮะ ฮะ เกมอีอย่างนี้ ผมจะลองเล่นดูดีไหมทุกคน ก็ว่าไง ผมว่าคนเราจะลอง โอเคทุกคนต่อไปก็คือการรอ โอเค ได้อยู่ ผมว่าคงจะได้นะ อืม กดเรื่องสีแดงไป โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ยคีย์บอร์ดมันจะหลุดอ่ะ โอ้โห ผมกดอะไรไม่ได้เลย โอ้ใครก็ได้ help me help me help me มันจะค้างแหละทุกคน งั้น งั้นผมไปเล่นเกมอื่นแล้วกันนะ ถ้าทุกคนอยากจะแนะนำให้ผมเล่นเกมอะไรอีก ก็มาบอกนะเอาเป็นเกมสติ๊กแมนอันนี้ อันนี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่าก็ ก็สนุกเลยนะในส่วนตัวของผม เลเวลนี่แบบผมจะแนะนำให้เขา นี่หน่อยนะ ให้เวลมันขึ้นง่ายนะ ดูดิ เวลห้าตอนแรกอยู่แค่ครึ่งอะ ขึ้นไปแค่นิดเดียว นี่คือหมวดสามวีสาม ก็คือสู้กับบอทนั่นแหละทุกคน อันนี้คือผม ผมเป็นลูฟี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นสควิดเวิร์ด ตัวหนึ่งน่าจะเป็น อะไรช่างมันเถอะ เต่ามั้ง แล้วผมก็เลือกอุปกรณ์ที่จะทำมา มาได้เวลาเล่นแล้ว เออลืมไปผมปิด Wi-Fi ดีกว่าเดี๋ยวนั่น มาตีตีเนี่ย โอ้ โอ้ไม่ โอ้ยจะตกแล้วทุกคน อ้าว ตาที่สองต้องรอด ปึ๊บ ค้อนนี้ก็คือ มันจะมีพลัง skill แดงก็คือการโยนขวาน skill เขียวนี่น่าจะเป็นแรงโน้มถ่วง ปล่อยให้สปิดโอตกลงไป โอเค เหลืออีกรอ skill อีกอันก่อน อีกอันจะเป็นสี โอ้ สีม่วง ก็คือการพุ่งไปหาศัตรู แล้วก็ระเบิดตุ้มกันเป็นโกโก้คัน โอ้ยโอ้ยแรงโน้มถ่วง ช่วยด้วยทุกคน แรงโน้มถ่วงมันผลักผมทรยศผม เอาเป็นเอาพลังแรงโน้มถ่วงไป เอิ่ม เฉยๆรอพลังมา ไอ้นี่เนี่ยไรประโยชน์มากเลยเนี่ย สีแดงเขามีประโยชน์กว่าเยอะ นี่แน่ เมื่อโดนศัตรูมันก็จะสตันทุกคน อือหือ อ่าโดนไปงั้นแหละ ขวานจงกลับมาผมคือทอ ตกน้ำไปเถอะ ตก ก็บอกให้ตกไม่ยอมตก โอ้โห หลบได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เนี่ยทงหัวเขาเลย โอ้อย่างง่าย นี่ไงทุกคนมาแล้วมาแล้ว พุ่งไปหาศัตรูแล้วก็ตุ้ม โอ้เดี๋ยวตก นี่เนี่ย โอ้นึกว่าจะได้ขวานแดง เฮ้ย เจ็บนะเฮ้ย เจ็บนะเฮ้ย โอ้ย มาแล้วขวานแดงตี้เนี่ยสตันไปเลย โอ้โอ้โอ้ผมก็อะไรจะตายแล้ว ผมต้องหนี ผมต้องหนี เย่ผมรอด ผมจะเปิดพลังแล้วนะผม เออ ผมจะผลักอันนี้ลงไปทำให้พวกเขาตกลงไปเลย เฮ้ย ตีเนี่ยตกลงไปกันให้หมด แล้วผมก็จะอยู่รอดสูง คนเดียว เอ๊ะทำไมนั้นไม่ตกเหมือนอย่างที่แผนฉันคิดไว้ล่ะ แรงโน้มถ่วง โอ้ มาแล้วว่าโฆษณาต้องมาอ๋อไม่มา <laughs> ใช่ไหมตีแน่สตัน ตกแพ้ไปเถอะ ก็ด่านนี้จะแบบ น้ำจะท่วมขึ้นมาใส่หัวเรา นี่แน่ เฮ้ยผมตกน้ำผมตกน้ำ นี่แน่สตันไปหนึ่งที ตูมสตันแล้วก็พุ่งมาอ้าว โอ้นึกว่าตาย อ้าว ไม่เป็นไรตานี้เราต้องรอด แน่นอนอยู่แล้วคนเก่งกว่าบอท แต่ผมก็ต้องชนะบอทให้ได้ เพราะบอทผม ไอ้พวกนี้ไม่ใช่พวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาพวกเดียวกันเนี่ยคือผมตุยพอดีอะ ต่อไปมันจะมาเลนล่าง โอ้ย แล้วผมโดนพลังแรงโน้มถ่วงผมไงประเด็นอะเอ้ยรอดได้ รอดได้ ฮ่าฮ่ามาจริงก็มาสิแน่จริงก็มาดิ ของสีแดงเอองั้นแหละผลักมันขึ้นไปข้างบน อย่าเข้ามา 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 เดี๋ยวเราก็กระโดดอ่ะ เห็นไหม โดนรถไฟเหยียบตุย พลัง พลังผลัก โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยทุกคน เฮ้ๆผมได้หกแล้ว โอ้ย สปีดเปิดยังไม่ได้สักคะแนน อือ โอ้ยโอ้ย นี่แน่ อือหือ ลมแรง ลมมันแรง เออ สีแดงมาแล้ว อ้าว แต่ปลาพลาด ไม่โดนสตันเลย ปุ๊บ ตูม เฮ้ย จุ๊บ ปุ๊บ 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 อืม หลบได้ น้ำไปที พลัง คนเราต้องปกป้องระเบิดไม่ให้ระเบิดมันระเบิด ถ้ามันระเบิดพวกเรา มันจะเหมือนฮาคิราชัน มันจะผมเห็นว่ามันเหมือนราฮาคิราชัน โอ้ มันจะระเบิดละ ผมจะรอเวลา ออกไปไอ้บ้า ผมต้องอยู่หลังๆเขาวะ แล้วก็สูงๆด้วย แล้วผมก็จะไอ ไอ้ว่าเอ้ย มันผลักผมอะ ภารกิจผมเกือบสำเร็จแล้ว เออ จะตก จะตก ผมไม่ยอมตกง่ายๆ อือ นี่นะฮาคิ อะไร มันทำไมไป อ๋อ อันนี้จะหมุนไปเรื่อยๆ นี่เนี่ย เอาพลังไปกิน อือ อือ โอ้ โอ้ ตก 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 ช่วยด้วย ตรงนี้ โอเคทุกคน เราจะรอมันผลักเราไปแล้วก็ทุบหน้า โอ้ย ตีแน่ ตีแน่ คิดว่าโหดเหรอ เออ เออ ตก ทุบชุบ อืม โดน อ้าว โดนจนได้ อู้สปุ๊บปุ๊บ อ้าว เดี๋ยวจะตกไปอีกรายนึง ก็คือถ้าเกิดเราตกตอนที่มันแพ้แล้ว ก็คือ เราจะไม่หลอดเลือดเราจะหมดแต่เรายังไม่ตุย เพราะว่าเราชนะมันก่อนแล้วไง อือ โอ้ย โอ้ย อือหือ โอ้ย ทุกคนช่วยด้วย ใครก็ได้ help me help me โอ้ ถ้านะทุกคน ผมขอย้ายสถานที่ไปอยู่ที่ที่เงียบเงียบหน่อย ผมจะได้พูดแบบเสียงดังๆนะครับ โอเคไหมครับ โอเค อ้าว ฮึผมตาย ทุกคนว่าดังกว่าเดิมไหม อือ อือ โอ้ โอ้ ช่วยด้วยผมตกน้ำ อ้า เฮ้ย ขาด้วงอ่ะ อ้าว โอ้ เมื่อกี้อุตส่าห์จะเล่นมัน ผมจะตกน้ำที่ไม่ตีเนี่ย อ้าว อะไรฟะเนี่ย อือ มันจะไม่ยอมตุย ตายไปซะเธอไอ้เต่าอะไรไม่รู้อะช่างเถอะ เฮ้ย โอ้โห เสียงยังแปลกเลย ดีแน่ มันชนะมาหลายรอบแล้ว เมื่อกี้มันขาด้วง ขาด้วง ปล่อยพลังทุบเอา เฮ้ย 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 ใจเย็น เฮ้ย โกง เฮ้ย ผมได้พลังนี้มา มันจะพุ่งไปข้างหน้าไง แค่รอดเลย เขามีพลัง นี่นะเฮ้ยแล้วมันเพลงแมดบอยป่ะเนี่ย งานเพลงแมดบอยหรือเปล่าเนี่ย แบบแมดบอยหรือเปล่า ไอ้อย่าเข้ามาใกล้ เอาไปไกลๆสปีดเวิร์ดอ้าวโดนไม่โดนอีก กิวแดงมายากอยู่นะ อืออุ้ยนี่เนี่ยทุบเลยทุบเลยอ้าวเอาเอาเอาผมยังไม่อยากตาย รอด ตีแน่อย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้กับเทพทอ อย่าเข้ามาใกล้กับเทพทอมากเกินไป ไม่งั้นเจ้าจะตาย ตายตรงนั้นแหละตกน้ำไปเถอะไม่ตกลาวานี่หว่า แบบนี้มันจะพุ่งเข้ามา มันจะมีดินพุ่งเข้ามานะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องระวังไว้หน่อย ตีแน่ผมจะปล่อยพลังใส่มันเป็นพลังถอยหลังอ้าวอ้าวผมโดนถอยหลังเพลงแล้ว ออกไปจิ้วเนี่ยโดนค้อนอยู่โทเนียมมาเลย ค้อนอะไรก็ช่างอ่ะ พึบ อือหือ อย่าเข้ามาใกล้นี่ไงโอ้มันตกน้ำมันจะตกน้ำเอ้ยเอาโยนไม่โดนอีกสภาพดีนะผมเกาะราวบันไดไม่ทัน ตูมระเบิด ผมจะปกป้องระเบิดอย่าเข้ามาใกล้ ฮึบ ฮึบดีเนี่ย แต่ละคนคือโดนอันสตันผมรัวๆสตันแต่ละทีอย่างแรงอยู่นะ นั่นไงเวลาจะหมดแล้ว แล้วมันมันพุ่งมาตรงนี้เอาไปไกลๆ ไปละโบยสควีปไม่เอาเข้ามาใกล้ อย่า ตอนแรกผมกะระยะถูกแล้วแต่ฝั่งมันกระเด้งมาหาเลย มันอยากให้ผมตายนั่นโชคชะตา อือหือโดนฟาด โอ้ โอ้ชนะเลย ชนะแบบไร้สาเหตุ เองได้เท่าไหร่นะได้แปดเหรอตกน้ำไป ตกไปเอาคะแนนมาให้ข่อยแบบนั้นล่ะ ตกไป อ่ะมันได้แปด มาให้สปีดเวิร์ดหน่อยเหรอผมจะผลัก หมอนี่ลงไปแล้วให้สปีดเวิร์ดฆ่าผมเลยอ่ะฆ่า <laughs> มันไม่ยอมโจมตีผมเพราะฉะนั้นผมจะโจมตีมันถ้ามันไม่ยอมโจมตีผม จริงเนี่ย ผมจะฆ่าตัวตายให้กับสปีดเวิร์ดนะทุกคน เพราะเพราะมันยังไม่ได้สักคะแนนเลย อ้าวโทษ ไม่เป็นไรตาหนึ่ง ไปจัดการไอ้เจ้าตัวปัญหาไปก่อน อ้าวไอ้สปีดเวิร์ด อือหือ ลมอย่างแรงอ่ะ เฮ้ยสปีดเวิร์ดห้ามตายตอนนี้สปีดเวิร์ดจะเป็นพระเอก ในเรื่องนี้ ออกไปเฮ้ยจะโดนตก มาผมจะไม่ อ้าวสปีด <laughs> สปีดเวิร์ด ตูม ไปนู่น สปีดเวิร์ดฆ่าฉันสิฆ่าก็บอกให้ฆ่าหูหนวกไง โอ้ยมันจะตายละ ตายไปเถอะขอร้องเอ็งตายให้กับสปีดเวิร์ดมากเถอะ ตกบ่อไปเถอะ ตกไงก็บอกให้ตก สงสัยผมต้องเป็นพระเอกให้กับสปีดเวิร์ดละ อือ ฮึบ อือหือไม่พอละ <coughs> ผมต้องเป็นพระเอกให้กับสปีดเวิร์ด หยุดเลยเองอ่ะหยุดเลยให้สปีดเวิร์ดเขาจัดการบ้าง ตูมระเบิดข้างหลังให้ดูเลยโอ้โอ้ นี่เนี่ยอ้าวแช่แข็งสีพ้นอีก ก็ยังมาระเบิดตรงนี้ อ่ะสู้กันตามสบายสปีดเวิร์ดเดี๋ยวฉันตกน้ำให้เองไม่ต้องห่วง แค่ขอให้อย่าเข้ามาใกล้แล้วกันตกให้ อะไรวะสปีดเวิร์ดเองตกพร้อมกัน นี่แน่อ้าวโห อ่ะฮืออย่างโกง ฮือตูม ช่วยผมด้วยอืม แก้แค้นให้กับสปีดเวิร์ดได้ไง สปีดเวิร์ดจะเอาชนะ ทุกคนได้ยังไง หรือผมเลือกของกากให้กับสปีดเวิร์ด ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ก็ได้ เป็นของที่แบบดีๆหน่อย เอาเป็น อะไรดี เอาเป็นอันเนี้ยผมรู้สึกว่าอาวุธโกงมาก มันแบบผมรู้สึกว่ามันโกงสำหรับผมนะ ถ้าเกิดใครเคยเล่นเกมนี้ต้อง มีอาวุธที่เราชอบบ้างแหละ อ่ะ skill สีเขียวก็เอา ไอ้โอ๊ย หลอด อ่ะ skill แดงก็คือมันจะปล่อยเป็นลูกสีแดงๆอันใหญ่ๆมาพุ่งใส่เรา ซึ่งทำ damage มันเกือบตายได้เลยหรือจะตายเลยก็ได้ สีเขียวก็คือจะติดตามของเราไป ต้องให้มันโดนศัตรูก่อนนะถึงมันจะติดตาม ไปช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็จะกระเด้งกระดุ้งกระเด้งกระเด้งกระดุ้งกระเด้ง แล้วก็จะมี skill อ่ะ skill สีเหลืองของไอ้ปืนที่ผมเลือกให้สปีดเปิดก็คือ นั่นแหละอันนั่นแหละมันจะทำให้แบบมี มีที่ลอยฟ้ามาหนึ่งอันน่ะแบบนั้นแหละ ตูม เนี่ยมันจะทำให้เราลอยได้ ทุกคนก็ทำได้ แต่สีแดง skill ที่โกงที่สุดละ เออผมจะไม่ยอมตาย ให้กับทรงอย่าง bad เฮ้ยของคนละ <coughs> นี่ไงพูดถึงก็มาเลยทรงอย่าง bad เนี่ย แบบ bad boy ชัดๆดูไงก็รู้น่ะ ทึบทึบอือหือ เจ็บตกละอ้าว <laughs> อืดตูม โอ้โอ้ อ้าวโยนผิดที่ อู้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ต้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์ในอันนี้อีก โอ้ เออ นี่ถ้าเกิดทุกคนชอบหลายคน ผมก็จะสุ่มเลือกละ ถ้าเกิดในเวลาผมว่างนะ อือจบเลย อันนี้ขอเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ โอ้โอ้ผมจะตกไม่ตก <laughs> ผมคือเทพเจ้า เอาไปอุ้ย โอ้ผมกลัว skill สีเขียวมันพุ่งมาหา นี่ไง อุ้ย หลบได้ หลบได้ ตีนี่เอาโยนเอาเนี่ยมันติดตามเนี้ยน่ะตูมแล้วก็กระเด้ง อ่ะ อันนี้ตาสุดท้ายของแคร์ละที่ลืม เอาไอ้ กันกันอันนั้นผมได้ ตูมหักอันนั้นเลย โอเคก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นคลิปนี้อีก <coughs> เล่นแบบ เกมนี้อีก ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเยอะๆนะคะ แล้วผมจะมาทำคอนเทนต์นี้อีก ยังเหลือหนึ่งอันสองแล้วก็อันนี้ด้วย แบบฟุตบอลผมให้เล่นแล้วกัน แล้วพวกนี้ไม่เอา เล่นอันนี้กับอันนี้ อันนี้ อันนี้ เล่นอันนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่สามอันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย รถตุ๊กตุ๊ก